สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาชีวิตและการสร้างคุณค่า เรื่องการดูแลสุขภาวะร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยแบ่งเนื้อหาการเรียนรู้ออกเป็น 3 เรื่องนะคะ ก็คือ 1. ความหมายและความสำคัญของสุขภาวะ 2. ปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาวะ และ 3. การเสริมสร้างดูแลสุขภาวะค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากสุขภาวะมีความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของตนเองแล้ว สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี Good Health and Well-being ถูกกำหนดให้เป็น1ใน 17 เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนที่องค์การสหประชาชาติร่วมกันกำหนดขึ้น เป็นวาระการพัฒนาระดับโลกที่ต้องบรรลุให้ได้ภายในปีคริสตศักราช 2030 ดังนั้นการที่จะบรรลุเป้าหมาย ความท้าทายที่สำคัญจำเป็นต้องเริ่มจากการทำให้คนทั้งประเทศ ได้ทราบก่อนว่าสุขภาพดีและสุขภาวะที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรค่ะ เพราะสุขภาวะที่ดีไม่ได้จำกัดแค่ไม่เจ็บป่วย การมีบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่ง มีอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย หรือมีสวัสดิการการรักษาอย่างที่หลายคนเข้าใจและคาดหวังที่จะได้รับ หากแต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจเพื่อการดูแลสุขภาพให้ครบทุกด้านของความเป็นมนุษย์ โดยคำนึงถึงองค์ประกอบสำคัญได้แก่ ร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 บัญญัติไว้ว่า สุขภาพคือสุขภาวะ หมายถึงภาวะที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และปัญญา ที่เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมอย่างสมดุล อาจกล่าวได้ว่า สุขภาวะคือการดำรงชีวิตของบุคคลอย่างมีความสุข ทั้งกายและจิต ไม่ใช่เพียงแค่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่รวมถึงการมีชีวิต มีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เข้มแข็ง มีความสุขอยู่ในสังคมโลกปัจจุบัน ซึ่งมีวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ สุขภาวะที่สมบูรณ์จึงมีความเชื่อมโยงกัน และจะสะท้อนถึงความเป็นองค์รวมอย่างแท้จริง ที่เกื้อหนุนและเชื่อมโยงกันทั้ง 4 มิติได้แก่ สุขภาวะทางกาย สุขภาวะทางจิต สุขภาวะทางสังคม และสุขภาวะทางจิตวิญญาณหรือปัญญา ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ความหมายของแต่ละสุขภาวะกันนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ 1. สุขภาวะทางกาย Physical well-being หมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์ทางร่างกาย คือร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง คล่องแคล่ว มีกำลัง ไม่เจ็บป่วยเป็นโรค ไม่พิการ มีเศรษฐกิจหรือปัจจัยที่จำเป็นเพียงพอ ไม่มีอุปัทวะอันตราย และมีสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพค่ะ 2. สุขภาวะทางจิต Mental well-being หมายถึงจิตใจที่มีความสุข ร่าเริง คล่องแคล่ว ไม่เครียด ไม่วิตกกังวล ไม่ซึมเศร้า ติดขัด มีความเมตตากับสรรพสิ่ง มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีความพอใจในชีวิต รวมถึงมีการลดความเห็นแก่ตัวลงไปด้วยค่ะ 3. สุขภาวะทางสังคม Social well-being หมายถึงการอยู่ร่วมกันด้วยดี มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง มีครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง สังคมมีความยุติธรรม มีความเสมอภาค มีภราดรภาพ มีสันติภาพ มีความเป็นประชาคม เข้าถึงสวัสดิการและระบบบริการสาธารณะที่ดี 4. สุขภาวะทางปัญญา Wisdom Well-being หมายถึง ความรู้ทั่ว รู้เท่าทัน ความเข้าใจอย่างแยกแยะ ได้ในเหตุผลแห่งความดี ความชั่ว ความมีประโยชน์และความมีโทษ นำไปสู่ความมีจิตใจอันดีงาม และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สุขภาวะทางปัญญา ช่วยให้ผู้คนบรรลุถึงความสุขที่แท้จริง คือความสุขที่เกิดจากการมีทัศนคติที่ถูกต้อง รู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิตและโลก และสามารถคิดถูก คิดชอบ และรู้จักแก้ทุกข์ได้ด้วยปัญญา รวมทั้งมีความสุขจากการดำเนินชีวิต ถูกต้อง ดีงาม จากการเป็นผู้ให้ และการทำความดีเพื่อคนอื่นหรือส่วนรวมค่ะ จะเห็นได้ว่าการพัฒนาสุขภาวะทั้ง4ด้านร่วมกัน จึงก่อให้เกิดสุขภาวะที่สมบูรณ์ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาวะกันนะคะ 2. ปัจจัยที่ส่งผลต่อสุขภาวะ การเปลี่ยนแปลงของสุขภาวะหรือการมีสุขภาวะที่ดี ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง มีทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ปัจจัยเหล่านี้อาจจะทำให้สุขภาพเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงก็ได้ สามารถจำแนกได้ดังนี้ค่ะ 1. ปัจจัยภายใน หมายถึงปัจจัยที่เกี่ยวกับบุคคลโดยตรง ซึ่งบางปัจจัยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปัจจัยภายในประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 อย่าง คือ 1. องค์ประกอบทางกายภาพ 2. องค์ประกอบทางจิต และ 3. องค์ประกอบทางพฤติกรรมหรือแบบแผนการดำเนินชีวิตค่ะ จะเห็นได้ว่าปัจจัยภายในส่งผลต่อสุขภาวะของบุคคลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การปรับเปลี่ยนจะต้องอาศัยความมีวินัย และเห็นคุณค่าศักยภาพของตนเองว่าสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้นะคะ 2. ปัจจัยภายนอก ในส่วนของปัจจัยภายนอก นับว่ามีความสำคัญไม่น้อยในแง่ของผลกระทบต่อสุขภาพหรือสุขภาวะ ปัจจัยภายนอกอาจแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. องค์ประกอบทางสังคม แต่ละสังคมประกอบด้วยระบบย่อย หรือสถาบันสังคมสำคัญ 6 ระบบ คือ ระบบครอบครัวและเครือญาติ ระบบการศึกษา ระบบการสาธารณสุข ระบบเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพ ระบบการเมืองและการปกครอง ระบบความเชื่อหรือสถาบันศาสนา สุขภาพของบุคคลในสังคมจะได้รับอิทธิพลจากระบบต่างๆ เหล่านี้ แต่ละระบบจะกระทบต่อสุขภาพมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานของสังคมนั้นๆ ค่ะ 2. องค์ประกอบทางสิ่งแวดล้อม มนุษย์มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อม ปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง จะกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ ด้วยองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งแวดล้อม ได้แก่ สภาพทางภูมิศาสตร์ สภาพที่อยู่อาศัย และสภาพสิ่งแวดล้อมอื่นๆ การมีสุขภาพที่ดีจะต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน การเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จะช่วยให้คนรู้จักปรับปรุงให้ตนเองมีสุขภาพที่ดีที่สุด โดยหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ และมีส่วนร่วมในการดูแลและปรับปรุงสิ่งแวดล้อม ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต เพื่อการมีสุขภาพที่ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ